นะคะ แสนหวานมีน้ำหนักที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วรั้วที่เห็นเอียงๆนี่คือฝีมือหวานเองนะคะ หวานแค่ยืนพิงแต่รั้วมันอ่อนแอเองมันเอียงเองนะหวานไม่ได้ผิดอะไรนะคะก็ยืดสูงขึ้นเนาะเดี๋ยวหวานนี่จะได้มีแบบไปชั่งน้ำหนักตรวจสุขภาพอีกเมื่อไหร่คะ
ทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์ ตอนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ละเจ้า
1080ครับ
โอ้เป็นตันแล้วเหรอ
1080โอ้โห คล้ายกับเลขพี่หมึกยืนคุมจริงจังมาก <laughs> พี่หมึกกลัวแบบเราเข้าไปเล่นกับหวานหรือเปล่า
เร็วเร็ว
นี่
เออแต่
ดู
เร็ว
ละลู่ดันเสาด้วยนะ
นี่
มาให้มา ผ่าน
นั่นนั่น
มาเลย
อืมค้ำขนาดแหละ
เร็ว
นั่นนั่น
อ๋อน่ารัก
มีความแบบว่าอันนี้ให้ทุกคนเห็นเป็นหลักฐานนะคะท่านไหนที่อุปถัมภ์น้องหวานอยู่นะคะก็จงรับรู้ไว้นะคะว่า น้องหวานมีความซนแล้วนะคะ
อืม
ท่านไหนที่เป็นคุณแม่น้องหวานนะคะตอนแรกกำลังจะยกมือแสดงตัวใช่ไหมพอบอกว่าลูกซนปุ๊บน่าจะรีบกด delete ทันทีนะคะ อยากให้คุณแม่รู้ไว้ว่าน้องหวานก็เริ่มมีความซนตามภาษาตามอายุตามน้ำหนักนะคะที่เพิ่มขึ้น 1080หวานหวานไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย คนสวยไปแล้วนะ น้องน่าจะแบบคันขนาย เอาขนายมาถูๆนะคะขนายมาถูๆกับเสา
ไปซูมทุต่อ